รีวิวบ่อกุ้งให้ดูนะครับ ออกซิเจนเพียงพอนะครับ นี่ท่อท่อกลมนะครับ นี่บ่อใหญ่นะครับ กุ้งมันไม่ชอบน้ำนิ่งนะครับสำหรับคนที่จะเลี้ยงนะครับ ต้อง ลงออกซิเจนให้พอนะครับแล้วก็เหลือตัวทำน้ำวนนะครับยังยังไม่ได้ติดตั้งนะครับอันนี้ ทดสอบระบบออกอยู่นะครับ ครับผมเดี๋ยวยังไงจะลงให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจก็ ทักมาได้ที่เพจ กุ้งฝอย เต้นสดซิ่งอุดรนะครับ หรือกุ้งซิ่งอุดรนะครับ อันนี้จะเป็นออกตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้จะเป็นหกท่อสายนะครับ หกท่อสายแล้วก็มาใช้ตัวแยกนะครับ ครับ เดี๋ยวลงกุ้งจะรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับผมขอบคุณมากครับ